นี้เราจะมารู้จักการไหว้กันนะคะ การไหว้ระดับที่หนึ่งคือการไหว้พระ การไหว้พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ รวมทั้งปูชนียวัตถุ ปูชนียสถานที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา ในกรณีที่ไม่สามารถกราบแบบเบญจคประดิษฐ์ได้ โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมครอบศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วส่วนบนของหน้าผาก ระดับที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส ได้แก่ ปู่ย่า ตา ยาย พ่อ แม่ ครู อาจารย์ และผู้ที่เราเคารพนับถือ โดยประนมมือขึ้น พร้อมกับครอบศีรษะลงให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วแนบระหว่างคิ้ว ระดับที่สาม การไหว้บุคคลทั่วๆ ไป การไหว้บุคคลทั่วๆ ไปที่เคารพนับถือหรือผู้มีอาวุโสสูงกว่าเล็กน้อย โดยประนมมือแล้วยกขึ้นพร้อมกับครอบศีรษะลงบนหัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วแนบปลายจมูก การไหว้อีกแบบคือการไหว้ผู้เสมอกัน การไหว้ผู้เสมอกันโดยประนมมือแค่อก ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูก ไม่ก้มศีรษะหรือก้มศีรษะแต่พองาม ไม่ต้องค้อมหัว ยกมือขึ้นเล็กน้อย